ไก่โหลไม้อ่ะตัว มุนใต้กาแล้วก็
ไม่เคย
<laughs> หีบไก่เหรอ เด็กสงขลา มาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แม่พันธุ์มาเลยนะครับ เราก็ไปปลูกกันแต่เดี๋ยวฉบับเต็มๆเลยฉบับเต็มๆเลยเราไปปลูกกัน เดี๋ยวไปเจอกันครับ สวัสดีครับดูวิธีการปลูกนะครับวิธีการปลูก หนึ่งเราหลังจากเราแช่น้ำมาแล้ว แช่น้ำมาประมาณ3 ถึง 5 วันนะครับแช่น้ำจุ่มให้จุ่มวัวนะ พอ ให้มันเก็บน้ำไม่ดี
ไม่เตะหลัก
มันได้แตกหลากไม่ลาว ถึงหัวที่เรา ที่แช่น้ำมาแล้วนะครับมันอยู่สภาพนี้ หลุมหนึ่ง ปกติแห่งนี้แห่งเดียวก็ได้แต่ว่าเราสามารถแซมได้เป็นช่องแห่งแห่งเติบแห่งเอียดใช่ไหมครับ ถึงวิธีการปลูกก็ ขุดดินไม่ต้องลึกนะครับประมาณ15 ถึง 20 เซน ปลูกเลยล้วง
เนื้อตัว
เวลาปลูกนะครับเวลาปลูกก็ต้องเอาอีกหัวหนึงต้องหันหน้าไปตรงข้ามกัน ห่างประมาณ5 ถึง 10 เซนนะครับห่างกันปะเนี่ย เป็นกระกรอบดินนะครับอันนี้ผมปลูกต่างๆที่ยังหญ้านะครับ นี่แปลงนี้ ฉุกเฉินจริงๆ ผมไม่ได้หยอกลงที่นะครับ ลง3 จาน ถึงกับ7 จานนะครับ นี่เพิ่งปลูกไป ถึงก่อยมา ทำหญ้านะครับฉีดหญ้า ผมก่อยไปทำหญ้าพอฉีดหญ้าก็ ใช้เกลือกับยูเรียอย่างเดียวครับถึงกับผม ใส่ปุ๋ยบำรุงดินฉีดทีเดียวเลย ตรงข้ามนะให้มันก่อมันเยอะ ประมาณ30 ถึง 45 วันเขาก็แตกใบนะครับพอแตกใบเราก็ใส่ปุ๋ยต่างใบก็ได้ นะครับปลูกกันง่ายๆครับไม่ต้อง ทำต่างๆที่ไม่พร้อมนะครับน่าได้พร้อมเหมือน ไม้นูไม้นี้หญ้าหลกอยู่มั่งทำเหมือนสีตะนนใจไปเลยครับ ปลูกก้าเหมือนสีตะนนใจไปเลย ถึงให้มันให้เร็วก็คือเราก็ ขุดหลุมก่อนปลูกครับขุดหลุมตั้งให้ก่อนถึงก็เลี้ยงวัวกาถึงก็ปลูกเลย มันจะได้เร็วนะครับ เร็วในการปลูกกัน กาก็อยู่ด้าน ตรงนู้นเป็นหลอดพวงครับ ปลูกดีเม็ดเลย ในป่ายกป่าหลอกมันเล่น ไก่ก้องนะครับ แต่ไม่ได้เล่นไก่ก้องนะได้เบี้ยนะครับ นี่มาฟ้าไก่ก้อนนะครับต้นทุนก็คือผมมีทุนอยู่แล้วก็คือ มีค้าอยู่แล้วนะครับ ดอกเบี้ยจะมาในปีถัดไปนะครับ ใน6 เดือนแรกก็ได้เบงไปมั่งครับ เนี่ย หลุมก็ไม่ต้องลึกครับ นี่ครับ ทำง่ายๆครับ ปลูกข่าปลูกง่ายนิดเดียวครับ ซึ่งผมว่าไม่ใช่รดน้ำเลยนะครับ ถ้าฝนตกอย่างเดียวครับไม่เกินปีนี้ฝนตกครับ รับประกันว่าไม่เกินปีนี้ น้ำอีปลาเลย พอผมขุดข่ามาเจไปแล้วไง พอเจแล้วเราก็ปลูกเลยดินที่นี่ก็ดินทรายร่มดินเหนียวนะครับ เป็นดินดำ เนี่ย สาธิตก็คือกำนะครับเนี่ยครับความชื้นในดินก็พอสมควรนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ความชื้นในดินได้อยู่นะครับ เนี่ยดินทราย เวลาขุดก็ง่ายครับดินทรายแต่ถ้าดินทรายเฉยๆมันก็ซึมน้ำได้ดีนะครับแต่ปุ๋ยไรมันก็ไปเม็ด ดินทรายนะครับแต่นี่ดินทรายปน ดินเหนียวนะครับ เรียกดินล้วนนะ
พอร้อนหัวใจ
พอถ้าเราหล่นแรงดินทรายนั้นหัวแดงนะครับ ถึงหน้าแรงเราก็เติมน้ำไม่หยุดไง แต่ถ้าดินเหนียวมัน ตอนขุดลำบากครับ มันออกยาก นี่ครับมันเป็นแม่เนี่ยผมเจน้ำเป็นนี่ให้พอจมบัวเนี่ยครับ จมบัวเนี่ย แต่ปลูกของเราใจมาคิดเลย เนี่ยครับ เหมือนต้นกล้วยเนี่ยพอตัดถึงเขาก็แตกเลย ตัดถึงก็แตกเลยเนี่ยครับ เนี่ยตัดถึงก็แตกเลย ซึ่งเราก็มา ไม่ต้องเน้นนะครับเวลาปลูกไม่ต้องเน้นว่าไอ้เน้น เดี๋ยวก้นตกลงมาเองนะครับอันนี้แปลงนี้ไม่ต้องรดน้ำเลย ไม่ต้องรดรู้อยู่แล้วว่าไม่เกินปีนี้ครับนัวคนเกินกีมาแล้วนะครับ ได้ผมแหน่คนนี้ ปลูกก็เยอะๆนะครับ ทีหลังก็เบ่งอย่างเดียวเบ่งโกอย่างเดียวขุดยกโกก็ได้ครับ นี่ยังแต่ทำหญ้าอย่างเดียวครับ ฉีดยาหญ้าก็คือเอาหญ้า น้ำ20 ลิตรนะครับ น้ำ20 ลิตร ใส่ยูเรีย2 โลเกลือ2 โลนะครับ หญ้านี่ตายหมดเลย ถึงใส่ สารเพิ่มประสิทธิภาพก็คือจับใบนะครับคิดว่าเจ้าหรือว่าวัดเย็นก็ได้ จากว่าที่ มีน้ำนะครับ มีน้ำค้างอ่ะ
ไม่ใช่ต้องไปค้า
ใช่ นึกอาชีพไปเลยเราใช้ แบบ ปุ๋ยดินก็ได้ชีดที่เดียวเหมือนกันเหมือนเราให้ปุ๋ยไปที่เดียวกัน นี่ครับมันมีแมงงองแงงมังมากินมังใช่ไหมครับพอเราปลอดสารเคมี หญ้าไปอยู่ปะเนี่ยกับปลอดสารเคมี นู่นจะเป็นมันนะครับผมไม่ได้ข่าวมาช่วงนี้ ไม่มีเวลาจริงๆเลยลัดขั้นตอนนะครับ มีทางลัด ทางเพนนะครับตอนเน้นเท่าทฤษฎี กะก่อนปลูกต้องเอาดินไปตรวจก่อน วิชาการเกษตรต้องตรวจโลเป็นเดือน2 เดือนนี่โลปลูกเลยครับขุดเลย ว่าไม่ต้องถามว่าดินนี้เหมาะสมกับอะไรบ้างใช่ไหมครับจัดไปเลยครับ นี่ค้าบ้านผมปันเนียครับอยู่บ้านผมเลย พอปลูกเลย2520นะครับคิดแรกกี่ปีเลย แต่มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับพอเราขุดแบง ได้ตลอดชีวิตตั้งรุ่นลูกรุ่นหลานเลยครับ พอเราแบงก้าแบงโกนะครับไม่ได้ขุดยกโก นี่เป็นมรดกได้เลยนะครับ นี่ก็จบไปวิธีการปลูกนะครับไปขั้นตอนต่อไปก็ ขั้นตอนการใส่ปุ๋ยขั้นตอนการคลุมดินอย่างไรขั้นตอนเลยครับทุกขั้นตอนสำคัญหมดเลยครับ ทำไมคะ มีคุณภาพ นี่สิ้นเดือนตุลาแล้วนะครับคลิปนี้วันที่31ใต้ตั้มนะครับ ถ้าเล่ว่าแปลงนี้ป้ายในกี่อกเดือนสามารถได้ขุดเบงไหมได้ไหมนะครับ โหลเคยมาไม่รู้ตายก็ดีโล <laughs> ใครรอใครรอ จะได้ตอนสมบูรณ์ ความสูงของต้นนะครับประมาณ เขาสะสมเก็บสารอาหารได้มากก็คือประมาณ ความสูงของต้นประมาณ40-50 เซนนะครับ ให้พอติดใบตะกี้ได้นะนั่นเนี่ยครับ พอต้องเอาสั้นแรงมันก็เนี่ย ต่อน้ำเลี้ยงไม่ดีลาว การเก็บ สังเกาะแสง มีสารอาหารกรอบต้วนนะครับตลอดตัดต้นสั้นๆสารอาหารไม่กรอบมันอาจจะคาดไปบางส่วนแต่เราก็ติดเกมามั่งนะครับติดเกมาบ้าง ใบเรื่องๆมันนี่คาดไดโนเจนนะครับ เราก็ใส่ยูเรีย รอบแรกก็ใบก่อน เนี่ยผมปลูกต่างๆในอย่างหญ้านะครับ ซึ่งก็มาฉีดยาหญ้าก็ มันก็สวยนะครับ สวยในแบบแล้วแต่เทคนิคใคร ชอบแบบไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้องทฤษฎีใช่ไหมครับ เห็นไหมอยู่ในป่าหญ้า เหมือนไม่มีการดูแลนะครับแต่ว่านี่ผมหลัดขั้นตอนพอผม ไปส่วนอื่นจะมากว่า ส่วนนี้มัน ติดสมบูรณ์ก่อนหลักแข็งแรงเราก็ค่อยมาจัดเลย แต่ว่าใส่ไปได้แหงไปได้อะโอกาสแตกมันดีว่าครับ หนึ่งลายจ่ายต้นพันธุ์ประมาณ 600 โลนะครับ หรือว่าคิดเป็น อะไรอะ คิดเป็นลายประมาณตับโลก1 เม็ดนะครับโลก1 เม็ด 1,500 หลุม แต่เราใช้ หลุมสองแห่ง ผมว่าดีว่านะสองแห่ง ใช้เวลาเดียวกันเลย กับแห่งเดียว นี่ผม แต่งล้อมหลุมนะครับนี่ไม่ใช่ยาที่จุดนี้ ผมแต่งล้อมหลุมใส่ปุ๋ยก่อนนึงผมล้อมหลุมมันเป็นไง เนี่ยไม่ได้แต่งได้มากเตี้ยแต่งได้ช่องแถวแต่เนี้ย ใบก็ขึ้นน้ำนะครับ ถ้ามาปีน เนี่ยแต่งได้ช่องแถวตอนนิดเดียว ถึงเอายาเตรียมนู่เตรียมโก้เลยเอา นี่ครับไหวช่องแหง นี่ช่องแหงกันไหมครับ นี่แหงนึงนี่แหงนึงผมไหวช่องแหง นึกว่าช่องแหง เห็นไหมยาปลดหายกุดเหลี่ยม เตรียมโก้ผมเลย กุดลุ่มปลูกกุดลุ่มปลูก ก่อยจำยาทีหลังขอบคุณครับ เจอกันไหมในคลิปถัดไปนะครับ